สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องมันน้อยกะพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการแพ็คข้าวสารสู่ท้องตลาดค่ะพี่น้อง
สั่นๆ ก็ได้อยู่
ค่ะหนึ่งโลพอดีค่ะ เฮากะตรวจสอบน้ำหนักนำเนาะค่ะเนาะ จะได้มาตรฐานค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาตรวจสอบเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แน่นหนาค่ะ เย็บเรียบสวยงามค่ะ ค่ะ เบิ่งด้านหลังก็เรียบค่ะ มาตรฐานตรงค่ะ บ่เบี้ยวค่ะพี่น้อง งามค่ะ เครื่องแพ็คข้าวของเราก็เป็นเครื่องแพ็คข้าวขนาดเล็กค่ะ เพื่อ อ่า เราจะได้เฮ็ดแบบสวยงามมาตรฐานค่ะบ่ต้องใช้มือคือสมัยเก่าค่ะพี่น้อง ข้าวก็จะได้มีราคาขึ้นค่ะ มาตรฐานขึ้น เบิ่งคือมีราคาขึ้นนั่นล่ะจ้า สะอาดค่ะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดชินแล้วค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ เรียบแป้บ่มีปัญหาเลยค่ะ อ่า คลิปตั้งนานแล้วค่ะ ช่องมันน้อยก็เคยลงไปเทื่อนึงแล้วค่ะ ก็มีเพื่อนๆทักมาสนใจหลายๆค่ะ ว่าอ่า เครื่องซื้อมาเครื่องละจักบาทว่าซั่นค่ะ ช่องมันน้อยก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะก็มีคนทักมาค่ะ สนใจเครื่องแพ็คข้าวค่ะ เครื่องอันแพ็คข้าวสองเครื่องนี้เราก็อ่าซื้อมาคนละหม้องค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเครื่องแพ็คเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นเครื่องเครื่องบรรจุก็สิมีแบบไซโลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ให้เบอร์โทรเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เพิ่นอ่าคุยกันเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เซลส์เพิ่นก็รับทราบแล้วเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นแบบไซโลค่ะ คือโรงสีข้าวน้อยเนี่ยค่ะพี่น้องคือกันเลยจ้ะ อันเครื่องอันมันอันบรรจุข้าวนี่มันก็ใช้ควบคู่
ได้ กบจุห้าสิบโล
ค่ะใส่บรรจุห้าสิบโลได้เนาะค่ะเนาะ
นี่ครับน้ำหนักมันห้าสิบโล
ค่ะ
มันก็มา มามาตั้งตัวนี้ไม่สามารถบรรจุได้ห้ากิโลก็หาก็ได้
อ่าหนึ่ง
แต่ว่าเขาต้องมาปรับระบบมันใหม่เฮ็ดแก้ตัวนี้ใหม่
อ๋อ อ่า
ครับมันสิได้ห้ากิโลก็ได้คือกัน
ตามเราต้องการเนาะค่ะ
งาน
เออบ่แม่นว่าหาสองกิโลก็ได้แม่นบ่ค่ะ
ได้คือกัน
อืมว่าแต่เรามีมีถุงรองรับนะอ่านั่นเนาะค่ะเนาะขนาดของมันเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งกิโลถึงห้ากิโล
บัดนี้ เออบัดนี้เครื่องตัวนี้มันใช้ควบคู่กับปั๊มลมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งปั๊มลมเลยค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ล่ะค่ะอันปั๊มลมที่เราใช้อั่นควบคู่กับอันเครื่องบรรจุข้าวแบบอันมีไซโลเนาะค่ะเนาะ อ่า หนึ่งจุดเจ็ด แรงค่ะพี่น้องก็ สามารถซื้อกับร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปนี่ล่ะจ้ะเนี่ยจ้ะเพราะว่ามันต้องใช้ควบคู่กันเดะ เนาะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ
แพ็คเครื่องนี้คือเขา เอาทาน
แบบนี้ล่ะมันค่อยถนัดมือเนาะค่ะเนาะ แพงเพิ่นก็ใช้กับอัน โรงงานโรงสีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ อันนี้ก็ ถือว่าแจ๋วสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง สามารถผู้ใดก็เฮ็ดได้ สายพานเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนเอาเนาะแม่นบ่เปลี่ยนเองทั้งนั้นเลยเราก็
ขาดมันบ่ดีเขาก็เปลี่ยน
อืมสั่งซื้อจาก
สั่งซื้อน้ำร้านตัวแทนเขาก็
เออ
ซื้อมามีเบิด
เส้นหนึ่งมันใช้ได้โดนปานใดจ้าสายพานตัวนี้ แล้วแต่งานเราแล้วแต่งานเราบ่
โดนอยู่ได้ล่ะ ว่า โดนบ่โดนแล้วอยู่ได้เขาปรับไฟล่ะ
อืม
พอกันเขาปรับไฟร้อนหลายมันแล่นผ่านความร้อนมันมันสิมันสิกรอบ
อืม
กรอบแล้วมันสิออกเหลืองๆแล้วมันสิ
อ๋อ
เหลืองก็เปลี่ยนโลดเพราะมันกรอบมันอาจจะขาดก่อน
อืม นี่จากประสบการณ์ผู้ใช้จริง <laughs> ใช้มาหลายปีเนาะค่ะ
สายพาน
อ๋ออันนี้คือเราเปลี่ยนทิ้งค่ะพี่น้องอันนี้คือมันอันนั้นแล้วมันใช้บ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนทิ้งแล้ว จักว่าจักเส้นแล้วเพราะใช้มาหลายปีแล้วจ้ะ <laughs> เก่งแล้ว
แบบนี้มันอัตโนมัติ เวลาเรา บรรจุมันก็เฮ็ดของมันเองคือว่าล่ะ เครื่อง เครื่องแพ็ค ว่า ที่ใหญ่มาก ว่า เพิ่นก็หันมาเฮ็ดลักษณะนี้ เครื่องเครื่องเครื่อง
ได้
เขาเห็นได้แล้ว เฮ็ด ว่าต้องว่าแพ็คมันเป็นตัวเดียว ว่าคนแพ็คคนแพ็ค
ค่ะ
ได้
ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ